สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันในวิชาพิมพ์ดีดอังกฤษเบื้องต้นนะคะ อาจารย์ Chadaporn Tasuwan ค่ะ หรือว่าอาจารย์ป้านั่นเอง วันนี้อาจารย์ป้าจะมาทบทวน การคิดคำสุทธิให้นะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่เป็น on hand ของอาจารย์ป้าได้ค่ะ เราไปดูว่าเราจะต้องทบทวนในหัวข้ออะไรบ้างค่ะ เริ่มจากการนับจำนวนดีดนั่นเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่เด็กๆทุกคนจะต้องรู้นะคะ การนับจำนวนดีดในการพิมพ์จับเวลานั้น จะต้องนับทุกดีดที่พิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ เครื่องหมายวรรคตอน รวมทั้งการเคาะเว้นวรรคด้วยนะคะ อย่างเช่นว่า หลังเครื่องหมายคอมมาตัวนี้เคาะ 1 เราก็จะนับบวกเข้าไปอีก 1 หรือว่าหลังเครื่องหมายจุด full stop ตัวนี้ ถ้าเป็นการจบประโยคก็จะเคาะ 2 นะคะ แต่ถ้าเป็นจุด full stop ที่เป็นตัวย่อแบบนี้ หลังเครื่องหมายก็จะเคาะ 1 เราก็จะนับรวมเข้าไปด้วยนะคะ หัวข้อถัดไปค่ะ ไปดูคำที่พิมพ์ผิดให้นับจำนวนดีดรวมเข้าไปด้วยทุกครั้งเลยนะคะ ส่วนคำที่พิมพ์ตกให้นับจำนวนดีดรวมเข้าไปด้วยเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายก็คือคำที่พิมพ์ไม่เสร็จให้นับจำนวนดีดรวมเข้าไปด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง when I was a young boy แล้วก็มีเครื่องหมายคอมมาหลังเครื่องหมายคอมมาเคาะ1 I like to swim จุด full stop หลังจุด full stop ตัวนี้เราจะนับถึงแค่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่นับเคาะวรรคสองแล้ว เพราะว่ามันไม่มีประโยคต่อจากจุด full stop ค่ะ ไปดูกันว่า เราจะนับจำนวนดีดได้เท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ต้นฉบับเรานับได้ 39 ดีดค่ะ แต่ประโยคที่เราพิมพ์นั้น เราจะพิมพ์ได้เท่าไหร่ เราก็ต้องไปนับจำนวนดีดเหมือนกันนะคะ ลองไปนับดูด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 หลังเครื่องหมายคอมมาเคาะ1นะคะ 24 25 26 27 28 29 เราจะนับถึงตัว K นะคะ ก็ได้ 29 ดีดนั่นเอง ฉะนั้นไปดูหัวข้อถัดไปค่ะ ไปดูวิธีการวงคำผิด การวงคำผิด ให้วงเป็นคำ เราจะไม่วงเป็นดีด หรือว่าเป็นพยางค์นะคะ ดีดคืออะไร ดีดก็คือตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปนั่นเอง อย่างเช่นคำว่า confirm ต้นฉบับที่ถูกต้องจะต้องเป็น C O N F I R M คำว่า confirm นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอย่างผิดจาก M เป็น N ตัวนี้ เวลาเราวงจะวงคำผิด ถ้าวงเป็นคำ คำว่า confirm เราจะนับเป็นคำผิดหนึ่งคำ อันนี้เราเรียกว่าการวงเป็นคำ คือการวงที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าวงเป็นดีด ดีดคือตัวไหนก็คือตัว N ตัวนี้ ซึ่งเป็นการวงคำผิดที่ผิดนะคะ และกรณีสุดท้ายคือวงเป็นพยางค์ พยางค์คืออะไร คือการเปล่งเสียงออกไปนั่นเอง อย่างเช่น confirm ก็นับเป็น2พยางค์ ถ้าหากว่าเด็กๆวงแบบนี้ เราเรียกว่าวงพยางค์ ซึ่งนับเป็นคำผิดนั่นเองค่ะ ข้อที่2 คำที่พิมพ์ไม่เสร็จ ถ้าพิมพ์ถูกไม่นับเป็นคำผิด แต่ถ้าพิมพ์ผิดให้นับเป็นคำผิดด้วย อย่างตัวอย่างเช่นคำว่า bird ที่ถูกต้องต้องเป็น B I R D ตรงนี้ตัวอย่างที่1 ถูกต้องเพราะว่าเราพิมพ์ถูกตามต้นฉบับ แต่ตัวอย่างที่2 ตรงนี้นะคะ สังเกตได้ว่า R กับ I สลับกัน ฉะนั้นเรานับเป็นคำผิด แต่ว่าเวลาเรานับจำนวนดีด เราก็จะนับรวมเข้าไปด้วยเหมือนกันค่ะ ลองไปดูสูตรการคิดคำสุทธินะคะ สูตรการคิดคำสุทธิมีทั้งหมดอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ นับจำนวนดีดทั้งหมด ว่าได้กี่ดีด ในวิชาพิมพ์ดีดภาษาอังกฤษนั้น 5 ดีดจะเท่ากับ 1 คำนะคะ ข้อที่ 2 นำจำนวนดีดทั้งหมดหาร 5 ก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง ออกมาเป็นคำ ก็คือตรงนี้นะคะ ออกมาเป็นคำ คือ ตรงนี้นั่นเอง ผลลัพธ์อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ากรณีหาร 5 มีเศษ 1 เศษ 2 ดีดปัดทิ้ง แต่ถ้าเศษ 3 เศษ 4 ดีดให้ปัดขึ้นเป็น 1 คำ ข้อที่ 3 คำผิดคูณด้วย 10 เท่ากับคำ ส่วนข้อที่ 4 ผลลัพธ์ข้อที่ 2 คือตรงนี้นะคะ ลบผลลัพธ์ข้อที่ 3 คือตรงนี้ ออกมาเป็นคำ และข้อที่ 5 สุดท้าย ผลลัพธ์ข้อที่ 4 คือตรงนี้ หารด้วยเวลาออกมาเป็นคำต่อนาทีนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างการคิดคำสุทธินะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ประโยคต้นแบบคือ I love my mother and father very much จุด full stop เราจะนับจำนวนดีดถึงจุด full stop ตัวนี้นะคะ ลองไปดูว่าต้นฉบับมีจำนวนดีดเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 ต้นฉบับมี 38 ดีดค่ะ แต่ว่าไปดูประโยคที่เราพิมพ์นะคะ เราก็ไปดูว่าประโยคที่เราพิมพ์นั้น พิมพ์เหมือนต้นฉบับไหม มีคำผิดไหม มีคำตกหรือไม่ ถ้ามีคำตกเราก็เขียนแทรกไว้ข้างบน ต้นฉบับของเราพิมพ์เป็น I love my mother and father V E แต่ว่าเราไม่ได้พิมพ์ตัว R กับ Y ซึ่งเราพิมพ์ถูกต้องเราจะไม่นับเป็นคำผิด ฉะนั้นเราไปนับว่าประโยคที่เราพิมพ์นั้น เราพิมพ์ได้กี่ดีด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ดีดค่ะ ประโยคที่เราพิมพ์ได้ 30 ดีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ป้าขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ประโยคที่เราพิมพ์ได้ ต้นฉบับมีอยู่ 39 ดีดค่ะ แต่ประโยคที่เราพิมพ์ได้ 30 ดีด ฉะนั้นเราก็ไปเข้าสูตรแทนค่าในสูตรได้เลย ข้อที่ 1 จำนวนดีดทั้งหมดก็จะเป็น 30 ดีดค่ะ ข้อที่ 2 จำนวนดีดทั้งหมดหาร 5 ก็คือข้อที่ 1 เอา 30 ไปหาร 5 เขาบอกว่าถ้าหาร 5 มีเศษ 1 เศษ 2 ปัดทิ้ง แต่ถ้าเศษ 3 เศษ 4 ปัดขึ้นเป็น 1 คำ ฉะนั้น 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 ซึ่งจะลงตัวพอดีนะคะ ส่วนข้อที่ 3 คำผิดนำไปคูณด้วย 10 ประโยคนี้เราไม่มีคำผิด ฉะนั้นก็จะเป็น 0 คูณ 10 เท่ากับ 0 คำ ข้อที่ 4 ก็เอาผลลัพธ์ข้อที่ 2 คือตรงนี้นะคะ ไปลบผลลัพธ์ข้อที่ 3 คือตรงนี้ก็คือ 6 ลบ 0 เท่ากับ 6 คำนั่นเอง ส่วนข้อที่ 5 สุดท้ายก็คือเอาผลลัพธ์ข้อที่ 4 ตรงนี้ไปหารด้วยเวลาคือ 1 นาทีออกมาเป็น 6 คำต่อนาที ซึ่งเป็นคำตอบของข้อที่ เป็นตัวอย่างค่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปเลยกันค่ะ ตัวอย่างถัดไปก็จะมีความแตกต่าง ประโยคต้นฉบับก็จะเป็น My mother is very beautiful girl in the world แต่ประโยคที่เราพิมพ์ได้ My mother is very beautiful girl the world คำว่า world ตัวนี้ไม่นับเป็นคำผิดนะคะ เพราะว่าเราพิมพ์ถูกต้องคือ W O แต่ประโยคนี้มีคำที่พิมพ์ตกคือคำว่า in เราก็เขียนไว้ข้างบน เราก็นับเป็นคำผิด 1 คำนะคะเดี๋ยวอาจารย์ป้าลบนี้ก่อน เราไปนับจำนวนดีดของต้นฉบับ ที่เราพิมพ์ ที่เราจะพิมพ์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 ต้นฉบับของเรามี 46 ดีด อ่ะ ทีนี้เราไปดูวิธีการนับจำนวนดีดค่ะ ประโยคที่เราพิมพ์ได้เนี่ย เราตกคำว่า in เวลานับจำนวนดีดเหมือนที่อาจารย์ป้าได้อธิบายตั้งแต่ต้น คำที่เราพิมพ์ตกเราจะต้องนับจำนวนดีดเข้าไปด้วย ฉะนั้นวิธีการนับจำนวนดีดของข้อนี้ ถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็คือ เรานับถอยหลังตัวที่เราไม่ได้พิมพ์ เอาไปลบกับต้นฉบับก็มันก็จะมี เราก็จะนับได้นะคะ1 2 3 4 ฉะนั้นตัวที่เราไม่ได้พิมพ์คือ 4 46 ลบ 4 ก็จะเหลือ 42 ดีดนั่นเอง ฉะนั้นจำนวนดีดทั้งหมดข้อที่ 1 ก็เป็น 42 ดีดค่ะ ไปดูข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าจำนวนดีดทั้งหมดหารด้วย 5 เพราะว่า 5 ดีดเท่ากับ 1 คำ ฉะนั้นหาร 5 ต้องออกมาเป็นคำ ก็ท่องแม่สคูล 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 5 8 ก็ได้ 40 เศษ 2 ดีดค่ะ กรณีที่มีเศษ 1 เศษ 2 ดีดปัดทิ้ง ฉะนั้นก็จะเป็น 8 คำ ข้อที่ 3 คำผิดคูณ 10 เรามีคำผิด 1 คำคือคำว่า in ฉะนั้น 1 คูณ 10 เท่ากับ 10 คำ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือผลลัพธ์ข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆจะต้องเอาผลลัพธ์ข้อที่ 2 คือตรงนี้ไปลบผลลัพธ์ข้อที่ 3 คือตรงนี้ ฉะนั้นก็จะเป็น 8 ลบ 10 เท่ากับลบ 2 คำ ต้องเป็นลบ 2 นะคะ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จะออกมาเป็นคำตอบติดลบ และข้อที่ 5 สุดท้ายคือผลลัพธ์ข้อที่ 4 คือลบ 2 หารด้วย 1 นาที ฉะนั้นก็จะออกมาเป็นลบ 2 คำต่อนาทีนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อาจารย์ป้าจะฝากงานให้เด็กๆไปทำเป็นงาน on hand เด็กๆก็ทำลงไปในกระดาษ A4 เหมือนเดิมนะคะ คำสั่งก็คือจงนับจำนวนดีด วงคำผิด และคิดคำสุทธิ เด็กๆสามารถใช้วิธีการวงคำผิด หรือจะใช้วิธีการขีดเส้นใต้คำผิดได้นะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะถนัดตรงไหน ตัวอย่างข้อที่ 1 เด็กๆก็จะต้องดูว่าต้นฉบับของที่มีให้กับที่เราพิมพ์นั้น เรามีคำผิดตรงไหน หรือว่ามีคำตกตรงไหน ก็เขียนแทรกขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ไปนับต้นฉบับที่ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อ แต่ละข้อนั้นก็จะมีคำตอบ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนละ 1 คะแนน ตรงนี้เป็นเครื่องหมายเซมิโคลอนนะคะ หลังเซมิโคลอนเด็กๆจะต้องเคาะวรรค 1 เคาะค่ะ หลังเซมิโคลอนนะคะ เคาะ 1 ข้อที่ 3 หลังเซมิโคลอนเคาะ 1 หลังคอมมาก็เคาะ 1 เหมือนกันค่ะ ส่วนข้อที่ 4 หลังคอมมาเคาะ 1 นะคะ โอเค คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทำงาน on hand ที่อาจารย์ป้าให้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคำตอบมาให้อาจารย์ป้าทีละคนเลยค่ะ แล้วเจอกันในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ